สวัสดีครับวันนี้อยู่กับช่องMy wasanใครที่เข้ามาแล้วอย่าลืมกดติดตามและก็กดกระดิ่งให้กันด้วยนะครับ ก่อนอื่นก็ต้องกราบขอบพระคุณทุกๆคนที่ให้การสนับสนุนช่องMy wasanโดยการไม่กดข้ามโฆษณาและช่วยสนับสนุนโดยการสมัครสมาชิกสำหรับคนที่เป็นสมาชิกสามารถดูล่วงหน้าได้สามตอนต่อวันวิธีการสมัครก็ง่ายๆครับกดตรงคำว่าสมัครหรือกดที่ลิงก์ตรงคำอธิบายใต้คลิปได้นะครับสมัครมากันเยอะๆนะครับเราจะได้อยู่ด้วยกันนานๆลงกันแบบต่อเนื่องทุกๆวันจนถึงภาคสี่ภาคห้าเลยนะครับ เรามาดูตอนต่อไปกันเลยนะครับ จูจือกระแอมในลำคอของเธอในขณะนี้เสียงที่เคลื่อนไหวของเธอสะท้อนผ่านเครื่องมือวิญญาณที่ขยายเสียงและทุกคนก็ได้ยินเธอหากเสียงของหลงเสี่ยวเหยาเป็นการแสดงให้เห็นถึงความแข็งแกร่งของเขาเสียงของจูจือเป็นการสาธิตเทคโนโลยีล้ำสมัยของจักรวรรดิตะวันจันทรา พลเมืองของจักรวรรดิตะวันจันทราและแขกผู้มีเกียรติจากแดนไกล ข้ายินดีต้อนรับทุกท่านในนามของเจ้าชายผู้สำเร็จราชการแทนพระองค์ในเวลาเดียวกันข้าขอประกาศในนามของเขาว่าการแข่งขันระหว่างวิทยาจารย์เยาวชนระดับสูงได้เริ่มต้นขึ้นอย่างเป็นทางการแล้ว สุนทรพจน์เปิดงานของเธอตรงไปตรงมามากเธอไม่ได้พูดเลื่อยเปื่อยนั่นคือสไตล์ของซูเทียนหลันทุกอย่างเกี่ยวกับความสามารถของตัวเองสำหรับเขาแล้วการพูดให้มากเป็นการเสียเวลาครั้งใหญ่เท่านั้น เจ้าชายผู้สำเร็จราชการทรงพระเจริญ พลเมืองของจักรวรรดิตะวันจันทราคุกเข่าลงเคารพซูเทียนหลันผู้สืบทอดตำแหน่งของจักรพรรดิองค์ปัจจุบัน ซูเทียนหลันยังคงสวมรอยยิ้มบนใบหน้าของเขาในขณะที่เขานั่งในรถเข็นของเขาเขาเอื้อมมือขวาไปทางจูจือจูจือวางมือขวาของเธอบนฝ่ามือของเขาก่อนที่จะนั่งข้างเขาขณะที่เธอพิงเขาเธอมีรอยยิ้มบางๆบนใบหน้าของเธอ ซูเทียนหลันตบมือของเธอและไม่ได้พูดอะไร เขาจ้องมองอย่างสงบที่เวทีการแข่งขันด้านล่าง ที่รักของข้านั่งลงก่อน ซูเทียนหลานกล่าวอย่างใจเย็นในตอนนี้เจ้าหน้าที่กล้าที่จะนั่งลงแล้วทุกที่นั่งถูกจัดตามสถานะของพวกเขาในจักรวรรดิดังนั้นพวกเขาจึงไม่สามารถนั่งผิดที่นั่งได้ คนที่นั่งอีกด้านหนึ่งของซูเทียนหลานไม่ใช่จิงหงเฉินแต่เป็นชายวัยกลางคนสวมเสื้อคลุมยาวสีดำแขนยาวสีทอง คนผู้นี้ไม่มีอารมณ์และมีสีหน้าซีดเผือกที่แปลกก็คือดูเหมือนจะมีชั้นฝ้ามัวอยู่รอบๆใบหน้าของเขาได้ไม่สามารถมองเห็นใบหน้าของเขาได้อย่างชัดเจนจิงหงเฉินกำลังนั่งอยู่อีกด้านหนึ่งของจูจือ กฎและข้อบังคับของการแข่งขันจะถูกอ่านเดี๋ยวนี้ เสียงอันดังดังขึ้น หลังจากนี้กฎและข้อบังคับของการแข่งขันก็ถูกอ่านออก มันไม่เปลี่ยนแปลงจากคู่มือที่เผยแพร่ไปยังทุกทีม หลังจากอ่านเสร็จ ผู้อาวุโสคนหนึ่งก็เดินไปที่เครื่องขยายเสียงวิญญาณ และพูดเสียงดังว่า การต่อสู้ครั้งแรกของรอบแรก โรงเรียนวิศวกรรมตะวันจันทรากับสำนักมังกรเพชฌฆาต สมาชิกของทั้งสองทีมโปรดไปที่บริเวณรอ พื้นที่รอเป็นพื้นที่พิเศษด้านหน้าที่พักไม้เลื้อย แต่ละข้างมีเก้าอี้เจ็ดตัว และเก้าอี้สองแถวคั่นด้วยระยะห่างในแนวนอน ยี่สิบ เมตร หัวอยู่เห้าเผยรอยยิ้มบนใบหน้าของเขา ไม่น่าแปลกใจเลยที่โรงเรียนซือไหลเคอร์ได้รับฉลากเปล่าพวกมันตั้งใจทำ ตามกฎของทัวร์นาเมนต์ การต่อสู้ครั้งแรกควรเป็นแชมป์เก่า เนื่องจากโรงเรียนซือไหลเคอร์ได้รับฉลากที่ว่างเปล่า โรงเรียนวิศวกรรมตะวันจันทราจึงมาแทนที่ตำแหน่งของพวกเขา เนื่องจากพวกเขาเป็นรองแชมป์ของการแข่งขันครั้งก่อน นี่เป็นกลอุบายที่จะทำโดยโรงเรียนวิศวกรรมตะวันจันทรา ในไม่ช้าหัวอยู่เฮาก็เห็นคนที่คุ้นเคย เซลหงเฉินและเหมยหงเฉิน อยู่ข้างหน้าและข้างหลังพวกเขา มีห้าวิญญาจารย์หนุ่มที่เขาไม่เคยเห็นมาก่อน พวกเขาเข้าไปในพื้นที่รอโดยตรง สำนักมังกรเพชฌฆาตที่โชคร้ายยังส่งสมาชิกเจ็ดคน เข้าไปในพื้นที่รออย่างไรก็ตามหัวอยู่เฮารู้สึกประหลาดใจที่สมาชิกทั้งเจ็ดคนจากสำนักมังกรเพชฌฆาตมีความมั่นใจมาก พวกเขาไม่กลัวคู่ต่อสู้ของพวกเขาที่เป็นรองแชมป์ในการแข่งขันครั้งก่อน พวกเขาค่อนข้างอวดรัศมี อย่างไรก็ตามหัวยูเฮาไม่ทราบว่าสำนักส่วนใหญ่ไม่ได้มองสถาบันการศึกษาท้ายที่สุด อาจารย์และนักเรียนในสถาบันการศึกษาก็มีเวลาจำกัด นอกเหนือจากกรณีพิเศษบางอย่าง นักเรียนจากสถาบันการศึกษาและศิษย์จากสำนักต่างกันมาก ศิษย์คนหนึ่งยังคงอยู่ในสำนักของพวกเขาตลอดชีวิต สำหรับสำนักส่วนใหญ่ที่มีประวัติอันยาวนานและมรดก พวกเขามีบางอย่างที่พิเศษเกี่ยวกับพวกเขา ในการแข่งขันครั้งแรกของการแข่งขันระหว่างวิทยาจารย์เยาวชนระดับสูง ได้มีการรวมสำนักต่างๆ อย่างไรก็ตามภายหลังพวกเขาถูกลบออกด้วยเหตุผลบางประการ สำนักมังกรเพชฌฆาตเป็นสำนักที่มีมรดกสืบทอดมามากกว่าหมื่นปี พวกเขามาจากจักรวรรดิวิญญาณสวรรค์และเป็นสำนักจิตวิญญาณดั้งเดิม พวกเขาไม่ชอบเครื่องมือวิญญาณ และดูถูกทีมของโรงเรียนวิศวกรรมตะวันจันทรา พวกเขาไม่คิดว่าพวกเขาจะแพ้ ผู้ตัดสินโปรดเข้าสู่เวที ผู้เข้าแข่งขันคนแรกของแต่ละฝ่ายโปรดเข้าสู่เวทีด้วย ผู้อาวุโสที่เป็นพิธีกรบอกพวกเขา หัวอยู่เฮาเปรียบเทียบทัวร์นาเมนต์นี้กับการแข่งขันที่ผ่านมา แม้ว่าเขาไม่ต้องการยอมรับ แต่เขาก็มั่นใจว่าเขาชอบการแข่งขันครั้งนี้มากกว่า มันมีประโยชน์มากสำหรับการต่อสู้ นี่คือความหมายที่แท้จริงของการแข่งขัน มันเป็นวิธีการเพิ่มการซ้อมรบปฏิสัมพันธ์ และการเรียนรู้ระหว่างวิญญาจารย์และวิศวกรวิญญาณ ผู้ตัดสินเป็นผู้อาวุโสที่มีอายุมากกว่า ห้าสิบ ปี มันเป็นไปไม่ได้ที่จะบอกการฝึกฝนของเขาก่อนที่พวกเขาจะปลดปล่อยวิญญาณยุทธการต่อสู้ของพวกเขา ผู้เข้าแข่งขันคนแรกจากโรงเรียนวิศวกรรมตะวันจันทราคือเหมยหงเฉินเธอเป็นคนเดียวในทีมที่ด้อยกว่าเซียวหงเฉินและเป็นคนแรกที่เข้าแข่งขันสิ่งนี้แสดงให้เห็นว่าโรงเรียนวิศวกรรมตะวันจันทราต้องการชนะการต่อสู้ครั้งแรกมากเพียงใด นี่ไม่ใช่แค่เกี่ยวกับชัยชนะเท่านั้นมันเกี่ยวข้องกับหน้าตาของจักรวรรดิ ชายหนุ่มจากสำนักมังกรเพชฌฆาตเป็นคนแรกที่เข้าแข่งขัน เขามีรูปลักษณ์ที่ค่อนข้างพิเศษหัวของเขาแบนเล็กน้อยเขาไม่สูงและดูหนาขึ้นเล็กน้อยฝ่ามือของเขาใหญ่มากขณะที่เขาคลี่ฝ่ามือให้กว้างขึ้นข้างๆตัวเขาพวกมันดูเหมือนพัดณจุดนี้ผู้ชมยังคงนิ่งเงียบพวกเขายังไม่ฟื้นจากการถูกกดดันด้วยพลังของจักรพรรดิมังกรพรหมยุทธ์เนื่องจากเวลาผ่านไปเพียงช่วงเวลาสั้นๆ ในรอบคัดออกแบบตัวต่อตัวนี้ข้าจะตัดสินว่าใครเป็นผู้ชนะเมื่อเจ้าสูญเสียกำลังในการต่อสู้หรือยอมแพ้เจ้าต้องไม่ทำร้ายคู่ต่อสู้ของเจ้าเข้าใจใช่ไหม ผู้ตัดสินสั่งทั้งสองฝ่ายเข้าใจ เยาวชนที่เป็นตัวแทนของสำนักมังกรเพชฌฆาตเต็มไปด้วยพลังงานหลังจากรับทราบคำพูดของผู้ตัดสินแล้วเขาก็หันกลับมาและเดินไปทางด้านข้างของเขาเองเขาไม่ได้มากพิธีการตามกฎแล้วทั้งสองฝ่ายจะต้องอยู่ห่างกันเป็นร้อยเมตรก่อนการต่อสู้จะเริ่มขึ้นสิ่งนี้ยุติธรรมสำหรับวิญญาจารย์และวิศวกรวิญญาณบางคนที่มีทักษะในการโจมตีระยะไกล เหมยหงเฉินมีประสบการณ์การเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่และกลายเป็นผู้หญิงรูปร่างเพรียวของเธอมีสัดส่วนและเธอก็มีเสน่ห์มาก แม้ว่าเธอจะไม่ได้ดูดีเหมือนหวังตงเอ๋อหรือเจียงหนานหนานแต่เธอก็ยังคงเป็นสาวงามอย่างไรก็ตามอีกฝ่ายไม่แม้แต่จะมองเธอก่อนจะเดินไปเหมยหงเฉินไม่พอใจอย่างมากกับทัศนคติของเขาและสายตาที่ชั่วร้ายก็ส่องประกายในดวงตาของเธอเธอพ่นลมหายใจและหันหลังไปอีกด้านหนึ่งของเวที ในไม่ช้าทั้งสองฝ่ายก็อยู่ในตำแหน่งพร้อมการต่อสู้กรรมการยกมือขวาขึ้นสูงเมื่อฝ่ามือของเขาลดลงการต่อสู้ครั้งแรกของทัวร์นาเมนต์ก็เริ่มต้นขึ้น มีเสียงดังก้องจากขาของเยาวชนในขณะที่มือขวาของผู้ตัดสินปัดลงพื้นโลหะที่แข็งแรงมีรอยบุบเมื่อเขากระโดดออกมาร่างกายที่สั้นและแข็งแรงของเขาพุ่งเข้าหาเหมยหงเฉินราวกับกระสุนปืนใหญ่ที่ถูกยิง ในขณะที่เขาดูถูกเหมยหงเฉินเขาไม่ได้ประเมินเธอต่ำเกินไปเมื่อวิญญาจารย์ต่อสู้กับวิศวกรวิญญาณมันเป็นสิ่งสำคัญที่จะลดช่องว่างวงแหวนวิญญาณของเขาสว่างไสวในขณะที่เขาพุ่งไปข้างหน้ามันง่ายที่จะบอกว่าเขาเป็นวิญญาจารย์ประเภทโจมตีจากพลังที่เขาปลดปล่อยการระเบิดอย่างฉับพลันทำให้การฝึกฝนของเขาสามารถแข่งขันกับวิญญาจารย์ประเภทว่องไวได้ชั่วคราว วงแหวนวิญญาณสีเหลืองสองวง สีม่วงสองวง และสีดำหนึ่งวง ซึ่งเป็นส่วนผสมที่ดีที่สุดส่องสว่างบนร่างของเยาวชนคนนั้น ในทัวร์นาเมนต์นี้วิญญาจารย์ห้าวงแหวนถือว่าค่อนข้างแข็งแกร่ง มีวิญญาจารย์หกวงแหวนและวิศวกรวิญญาณเพียงไม่กี่คน จากสถาบันการศึกษาที่โดดเด่นเพียงไม่กี่แห่ง สำนักมังกรเพชฌฆาตไม่มีตำแหน่งสูง แต่พวกเขาส่งราชาวิญญาณห้าวงแหวนตั้งแต่เริ่มต้น นี่แสดงให้เห็นว่ารากฐานของพวกเขาแข็งแกร่งเพียงใด การแสดงออกของผู้นำหลายคนจากสถาบันการศึกษาต่างๆ เปลี่ยนไปเมื่อพวกเขาเห็นสิ่งนี้ เหมยหงเฉินไม่รีบเร่งและไม่เลือกเครื่องมือวิญญาณที่เธอใช้มาตลอด เธอเดินไปข้างหน้าอย่างสบายๆ และมีเพียงรัศมีสีฟ้าเย็นเยือกแผ่ออกมาจากเท้าของเธออย่างช้าๆ วงแหวนวิญญาณสีเหลืองสองวง สีม่วงสองวง และสีดำสองวงค่อยๆเกิดขึ้น และทำให้สมาชิกในทีมสำนักมังกรเพชฌฆาตเปลี่ยนการแสดงออก เนื่องจากสำนักต่างๆ ไม่ได้รับอนุญาตให้แข่งขันในทัวร์นาเมนต์ที่แล้ว และแต่ละรุ่นห่างกัน ห้า ปี สำนักมังกรเพชฌฆาตรู้เรื่องของทีมโรงเรียนวิศวกรรมตะวันจันทราน้อยมาก พวกเขารู้สึกว่าตนโชคร้าย หลังจากจับฉลากพบรองแชมป์ แต่พวกเขาไม่คิดว่าจะแพ้ อย่างไรก็ตามพวกเขารู้สึกกดดัน เมื่อเห็นวงแหวนวิญญาณของเหมยหงเฉิน วงแหวนหกวงที่ผสมผสานกันอย่างลงตัวที่สุด นั่นเป็นไปได้สำหรับวิศวกรวิญญาณหรือไม่ มีการจำกัดอายุ ยี่สิบ ปี เยาวชนคนนั้นได้มาถึงเหมยหงเฉินแล้ว ขณะที่พวกเขากำลังคิดถึงเรื่องทั้งหมดนี้ เขาเป็นสมาชิกที่แข็งแกร่งที่สุดอันดับสองของสำนักมังกรเพชฌฆาต นอกจากนี้รูปแบบการต่อสู้ของเขาคือเขาจะไม่มีวันถอย แม้ว่าเขาจะเห็นวงแหวนวิญญาณทั้งหกของเหมยหงเฉิน เขาก็ไม่กลัว วงแหวนวิญญาณวงแรกและวงที่สามของเขาสว่างขึ้น ขณะที่เขาพุ่งเข้าหาเธอ ทันใดนั้นก็มีเสียงคำรามมาจากเด็กหนุ่ม และร่างที่แข็งแรงของเขาก็พองตัวในทันใด การเพิ่มขนาดของเขาไม่ได้สัดส่วน เขายืดในแนวนอนเท่านั้น เขาหนาคู่หนึ่งบิดเบี้ยว และแหลมคมโผล่ออกมาจากบ่าของเขา พวกมันยาวเกือบสองฟุต กล้ามเนื้อของเขากำลังจะฉีกเสื้อของเขา และเผยให้เห็นร่างกายที่เปลือยเปล่าและแข็งแรงของเขา มันเป็นทักษะวิญญาณแรกของเขา ความแข็งแกร่งของวัวกระทิงป่า วิญญาณการต่อสู้ของเยาวชนคนนี้ คือวัวกระทิงป่า มันไม่ได้ฟังดูน่าประทับใจเลย แต่มันเป็นหนึ่งในวิญญาณยุทธการต่อสู้ ประเภทวัวกระทิงป่าอันดับต้นๆ แม้ว่าความแข็งแกร่งของวัวกระทิงป่าจะมาจากวงแหวนวิญญาณวงแรกของเขาเท่านั้น แต่มันก็ค่อนข้างโดดเด่น ไม่เพียงแต่มันจะแข็งแกร่งและทรงพลังมากเท่านั้น แต่มันยังทำให้เขาสูญเสียความรู้สึกเจ็บปวดไปชั่วขณะ และเพิ่มพลังป้องกันของเขาอย่างมาก ในบรรดาทักษะเสริมความแข็งแกร่งทั้งหมดที่มาจากวงแหวนวิญญาณวงแรก ความแข็งแกร่งของวัวกระทิงป่าเป็นหนึ่งในสามอันดับแรกและแข็งแกร่งกว่าโล่พยัคฆ์ขาวของต้าเย่เหิงเสียอีกดวงตาของเขาเปลี่ยนเป็นสีแดงเลือดในเวลาเดียวกันแสงสีเลือดสองเส้นพุ่งออกมาจากดวงตาของเขาตรงไปยังเหมยหงเฉินเหมยหงเฉินรู้สึกตกใจเหมยหงเฉินสั่นไหวในหัวใจของเธอไม่เพียงแค่นี้แต่เธอยังพบว่าทุกสิ่งรอบตัวเธอดูเหมือนจะช้าลงนี่คือทักษะวิญญาณประเภทควบคุมหรือไม่มันมาจากวงแหวนวิญญาณที่สามของวัวกระทิงป่านั่นคือทักษะแสงจ้าของวัวกระทิง เขากักขังคู่ต่อสู้ไว้ทำให้เขาสามารถติดตามเธอได้ในขณะที่เธอพยายามหลบการโจมตีของเขาในเวลาเดียวกันเขาชะลอความเร็วในการหลบของเธอด้วย เมื่อเทียบกับสถาบันการศึกษาสำนักดีกว่ามากในบางพื้นที่ยกตัวอย่างเช่นการฝึกฝนของพวกเขาในวิญญาณยุทธการต่อสู้แบบพิเศษบางอย่างนั้นมีดีกว่ามากในทุกสำนักมีวิญญาณยุทธการต่อสู้ที่สืบทอดมาจากรุ่นสู่รุ่นหลังจากหลายปีของมรดกการฝึกฝนของพวกเขาเกี่ยวกับวิญญาณยุทธการต่อสู้นั้นจะกลายเป็นเรื่องที่ลึกซึ้งมากนี่คือสิ่งที่สถาบันการศึกษาไม่สามารถเปรียบเทียบได้ พูดง่ายๆก็คือการฝึกฝนของสถาบันการศึกษาเป็นเพียงการขีดข่วนบนพื้นผิวเท่านั้นแต่การฝึกฝนของสำนักสามารถไปถึงปมที่แท้จริงได้ หลังจากพยายามนับครั้งไม่ถ้วนพวกเขาพบวิญญาณยุทธการต่อสู้ที่เหมาะสมที่สุดที่พวกเขาสามารถสืบทอดมาหลายชั่วอายุคน นี่เป็นกรณีของเยาวชนจากสำนักมังกรเพชฌฆาตความแข็งแกร่งของวัวกระทิงป่าและแสงสะท้อนของวัวกระทิงป่านั้นมาจากวงแหวนวิญญาณที่เหมาะสมที่สุดสำหรับวัวกระทิงป่าพวกเขายังเป็นวงแหวนวิญญาณที่สามารถสร้างส่วนผสมที่ดีที่สุดอย่างไรก็ตามเขารู้สึกหนาวสั่นขณะที่เขาบุกเข้าไปในพื้นที่สีน้ำเงินเยือกแข็งเขาตัวสั่นและช้าลงเล็กน้อยณจุดนี้เขาอยู่ใกล้กับเหมยหงเฉินมากไม่มีอะไรให้คิดดังนั้นเขาจึงจัดการเหมยหงเฉินต่อไป เหมยหงเฉินยิ้มและเป่าเบาๆไปทางเขา วงแหวนวิญญาณวงแรกและวงที่สามของเธอสว่างขึ้นพร้อมๆกัน ทำให้พื้นผิวที่ราบเรียบและเย็นเยือกใต้ฝ่าเท้าขยายออกไป เขาที่แหลมคมของเยาวชนอยู่ตรงหน้าเหมยหงเฉินแล้วมันเป็นเรื่องบังเอิญแต่เขาของเด็กหนุ่มคนนี้อยู่ตรงหน้าอกของเหมยหงเฉินเพราะเขาไม่สูงมาก เหมยหงเฉินดูหงุดหงิดเล็กน้อยและในวินาทีต่อมาเธอก็ปรากฏตัวด้านหลังของเยาวชนคนนั้น ร่างกายของเขาพุ่งผ่านเหมยหงเฉินอย่างรวดเร็วและเขาก็ไม่สามารถโจมตีเธอได้อย่างไรก็ตามเขาพยายามหยุดตัวเองจากการใช้ทักษะแสงจ้าของวัวกระทิงป่าทันทีก่อนที่เขาจะหันกลับมาและพุ่งเข้าหาเหมยหงเฉินอีกครั้ง อย่างไรก็ตามมีเหมยหงเฉินสองคนปรากฏขึ้นบนพื้นผิวน้ำแข็งทักษะแสงจ้าของวัวกระทิงป่าของเขาพยายามลอกร่างทั้งสองแต่มันก็สูญเสียความสามารถไปทันที เขาตกตะลึงมาก นี่คือทักษะวิญญาณที่สามของเหมยหงเฉิน ทักษะการสะท้อนน้ำแข็ง ร่างของเธอที่สะท้อนออกมาดูเหมือนกับเธอจริงๆ ผ่านการไตร่ตรองต่างๆด้วยเหตุนี้ เธอจึงทำให้เยาวชนคนนี้รู้สึกว่ามีเธอสามคนปรากฏตัวขึ้น แม้ว่าแสงจ้าของวัวกระทิงป่าของเขายังคงติดอยู่กับร่างกายของเธอ ขณะที่เธอยังคงเปลี่ยนตำแหน่งของเธอโดยใช้ทักษะวิญญาณของเธอ ความหนาวเย็นที่รุนแรงอีกครั้งปกคลุมร่างกายของเขาเด็กหนุ่มเผยความน่ากลัวและวงแหวนวิญญาณที่ห้าของเขาสว่างขึ้นโดยไม่ลังเล น่าเสียดายที่สายเกินไปเมื่อเทียบกับห้าปีที่แล้วคางคกน้ำแข็งพิษของเหมยหงเฉินแข็งแกร่งกว่าในตอนนี้นอกจากนี้เธอไม่ได้อยู่ที่อันดับที่หกสิบเอ็ดในตอนนี้ในขณะที่เธอมีวงแหวนวิญญาณหกวง ชั้นของสีน้ำเงินแผ่กระจายไปทั่วใบหน้าของเยาวชนคนนั้นก่อนที่วงแหวนวิญญาณที่ห้าของเขาจะสว่างขึ้นเขาคร่ำครวญและตัวสั่นก่อนที่จะทรุดตัวลงกับพื้นสมาชิกที่แข่งขันการคนอื่นๆจากสำนักมังกรเพชฌฆาตในบริเวณรอทั้งหมดยืนขึ้นทันทีพวกเขาแทบไม่เชื่อเหตุการณ์ตรงหน้าพวกเขาไม่เข้าใจว่าเกิดอะไรขึ้น แสงจากวงแหวนวิญญาณของเหมยหงเฉินหดกลับและเธอยกคางของเธอขึ้นอย่างเย่อหยิ่งเธอหันไปหากรรมการและพูดขึ้นว่าข้าชนะแล้วได้โปรดให้ผู้แข่งขันรายต่อไปขึ้นมา หลังจากพูดแบบนี้เธอหยิบขวดนมวิญญาณขึ้นมาเพื่อฟื้นฟูพลังวิญญาณของเธอ ในรอบคัดออกแบบตัวต่อตัวนี้ไม่มีกฎเกณฑ์ใดๆที่ระบุว่าเธอไม่สามารถใช้เครื่องมือวิญญาณเพื่อช่วยฟื้นฟูได้ ผู้ตัดสินรีบวิ่งไปหาเด็กหนุ่มและตรวจสอบสภาพของเขาเขาพยักหน้าให้เหมยหงเฉินหลังจากแน่ใจว่าคู่ต่อสู้ของเธอสูญเสียความแข็งแกร่งในการต่อสู้อย่างสมบูรณ์เจ้าชนะแล้วแต่วิญญาณยุทธการต่อสู้ของเจ้าเป็นแบบมีพิษโปรดช่วยเขาแก้พิษเพื่อป้องกันอันตรายต่อชีวิตของเขากรรมการผู้ตัดสินกล่าวเหมยหงเฉินบิดริมฝีปากของเธอและพูดว่าผู้ตัดสินท่านลืมไปแล้วเหรอยังมีรอบทีมรออยู่ข้างหลัง ใช่ตามกฎแล้วไม่สามารถเปลี่ยนตัวได้ในรอบแบบทีมหลังจากรอบคัดออกแบบตัวต่อตัวจบลงนี่หมายความว่าสมาชิกในพื้นที่รอต้องแข่งขันในรอบแบบทีม ผู้ตัดสินขมวดคิ้วและพูดว่าอย่างไรก็ตามชีวิตของเขาจะตกอยู่ในอันตรายหากสิ่งนี้ดำเนินต่อไป เหมยหงเฉินตะโกนไปทางพื้นที่รอที่สมาชิกในทีมของสำนักมังกรเพชฌฆาต สัญญากับข้าว่าเขาจะไม่แข่งขันในการต่อสู้แบบทีมและข้าจะช่วยเขาแก้พิษแก้พิษงั้นเหรอทีมของสำนักมังกรเพชฌฆาตที่เหลือตอนนี้เข้าใจว่าเหมยหงเฉินสามารถเอาชนะคู่ต่อสู้ของเธอได้อย่างไร พวกเขาทั้งหมดมองหน้ากันในที่สุดพวกเขาก็มุ่งความสนใจไปที่คนคนเดียวมันเป็นเด็กหนุ่มร่างสูงและตัวใหญ่ซึ่งเป็นผู้นำของพวกเขาในทัวร์นาเมนต์นี้ด้วย กรุณาแก้พิษเขาจะไม่แข่งขันในรอบทีมในภายหลัง หัวหน้าทีมคนนี้ไม่ลังเลเลยและตัดสินใจทันทีแน่นอนว่านั่นเป็นเพราะว่าไม่มีใครเชี่ยวชาญในการแก้พิษและเป็นวิทยาจารย์ประเภทการรักษา เหมยหงเฉินนั่งลงโดยไม่รีบร้อนและกดมือลงบนหน้าอกของเยาวชนคนนั้นเธอดูดพิษคางคกน้ำแข็งพิษของเธอกลับ หวังตงเอ๋อพูดกับหัวอยู่เห้าเบาๆในพื้นที่พักผ่อนว่า ความสามารถของเหมยหงเฉินเพิ่มขึ้นอย่างมาก หัวอยู่เห้ากล่าวว่าหลังจากสองปีของการแลกเปลี่ยนพวกเขาได้เรียนรู้บางสิ่งจากโรงเรียนสื่อไดเคอร์เจ้าได้โต้ตอบกับพี่น้องสองคนนี้หรือไม่ความสามารถของเหมยหงเฉินถึงมาตรฐานอะไร หวังตงเอ๋อปิดปากของเธอและพูดว่าข้าโต้ตอบกับเหมยหงเฉินมันค่อนข้างยุติธรรมอย่างไรก็ตามมันเป็นเพราะเธอรังควานข้าทุกวันข้าไม่รู้ว่าพลังวิญญาณของเธออยู่ในระดับใด เธอปกปิดความสามารถของเธอได้เป็นอย่างดีอย่างไรก็ตามข้าประเมินว่าการฝึกฝนของเธออยู่เหนือของข้าพวกเขาสองคนมีวงแหวนวิญญาณห้าวงแล้วเมื่อห้าปีก่อนข้าแน่ใจว่าพวกเขาอยู่เหนืออันดับที่หกสิบห้าในตอนนี้ เธอรังควานเจ้าเหรอการแสดงออกของหัวยูเห้าเปลี่ยนไปอย่างประหลาดใจ ตงเอ๋อของข้าเป็นผู้ชายและเป็นผู้หญิงประทับใจประทับใจ หากเจ้าพบเธอเจ้าสามารถจีบเธอด้วยความหล่อของเจ้าหวังตงเอ๋อหน้าแดงข้าไม่ได้เป็นหัวยูเห้าสั่นคลอนและเปลี่ยนหัวข้อทันทีเขากล่าวว่าในฐานะวิศวกรวิญญาณเหมยหงเฉินใช้วิธีการของวิญญาจารย์เพื่อชนะการต่อสู้นี่แสดงให้เห็นว่าเธอมั่นใจในการฝึกฝนของเธอเพียงใด ผู้ต่อสู้ของเธอก็ไม่อ่อนแอเช่นกันวิญญาณยุทธการต่อสู้และทักษะวิญญาณของเขาค่อนข้างแข็งแกร่ง ข้าใช้การตรวจจับทางจิตวิญญาณของข้าเพื่อสัมผัสเยาวชนคนนั้นจากสำนักมังกรเพชฌฆาตเขามีพลังลมปราณที่ชุ่มชื่นด้วยทักษะเสริมความแข็งแกร่งเขาสามารถต้านทานพิษของเหมยหงเฉินได้เป็นระยะเวลาหนึ่งเขาอาจจะสร้างปัญหาให้กับเธอถ้าเขาใช้ทักษะวิญญาณที่แข็งแกร่งที่สุดของเขาในทันทีทีมสำนักเหล่านี้ค่อนข้างพิเศษจริงๆการแข่งขันครั้งนี้จะค่อนข้างแตกต่างกับครั้งที่แล้วมาก เหตุการณ์จะเป็นอย่างไร โปรดติดตามได้ในคลิปหน้านะครับเป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับวันนี้ใครที่เข้ามาแล้วอย่าลืมกดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งให้กันด้วยนะครับเพื่อที่ท่านจะได้ไม่พลาดเวลาที่ผมลงคลิปใหม่ๆแล้วพบกันใหม่สวัสดีครับ